กูทำกูทำ
นี่โอเคสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับเช่นเดิมเช่นเคยนะครับผม เดี๋ยว อ่าเจอกันอีกแล้วนะครับผม Dday Cars นะครับผมวันนี้อยู่ที่โกดังสาขาบางนานะครับผมแต่วันนี้มีอุปกรณ์ช่วยนิดนึงนะครับตัวมืออ่าตัวไม้นะครับผมใครสนใจนะครับผมรถหมดสัญญาเช่านะครับผมบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับหรือว่า บริษัท อาร์ ดี ดี รถดีเด็ดนะครับผมใครสนใจสามารถสอบถามได้นะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สาม แปด นะครับมีรถทุกรุ่นนะครับทุกยี่ห้อนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเอาพาดนะครับเบอร์ซีเดสเบนซ์นะครับผม แคมรี่นะครับผมออติสนะครับผมแล้วก็ตัวเป็นสี่ประตูนะครับผมสี่ประตูนะครับผมแล้วก็ตัวแคปนะครับผมสมาร์ทแคปรีโวนะครับผมมีกระทั่งแม้หัวเดียวนะครับผม รถตู้ อ่าตอนนี้เวลไฟน่าจะไม่มีนะครับผม เวลไฟ น่าจะไม่มีนะครับ อ่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับผม วันนี้อยู่เจอกันอย่างเช่นเดิมนะครับผมเวลาบ่ายสามครึ่งนะครับผมวันนี้มีรถมานำเสนออีกแล้วรถดีๆราคาถูกๆนะครับผม มีมาให้คุณดูนะครับผมอ่ะฝากเข้าจอเข้าใจนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับผมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับช่องเล็กๆน้อยๆนะครับผมวันนี้นะครับผมเบอร์ซีเดสเบนซ์อยู่ตรงหน้าเรานะครับผม อี สาม ห้า ศูนย์ อี นะครับผมแล้วก็ ซี สอง สอง ศูนย์ ดี นะครับผมสองคันนี้นะครับผมราคาถูกๆราคาเล้าๆนะครับผมราคาถูกราคาเล้านะครับผมถูกมากนะครับผมใครอยากซื้อไปใช้งานต่อนะครับผม สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับรถทุกคันนะครับเป็นรถหมดสัญญาเช่าของบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับผม หรืออีกเรียกอีกชื่อหนึ่งได้ว่าจะเป็นรถอ่าปลดประจำการนะครับผมเป็นรถปลดประจำการนะครับผมเรียกได้สองชื่อนะครับรถรถหมดสัญญาเช่ารถปลดประจำการนะครับผมเรียกได้สองชื่อเลยนะครับอยู่ที่ลูกค้า คือความหมายนะครับผมความหมายของคำพูดสองคำพูดนี้นะครับรถหมดสัญญาเช่านะครับแล้วก็รถอ่าปลดประจำการนะครับความหมายเดียวกันก็คือรถหมดนะครับผม พอรถแต่ละคันนะครับจะมีระยะเวลาการเช่าอยู่ประมาณสองปีถึงห้าปีนะครับแล้วแต่บริษัทหรือหน่วยงานราชการที่เช่าไปนะครับผมแล้วแต่นะนะครับแต่พอครบกำหนดเวลาอ่าเวลาที่เช่าแล้วนะครับส่งคืนบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับผมแล้วรถทุกคันนะครับผม จะเอาไปไหนนะครับหนึ่งเอามาขายให้ลูกค้า ส่วนตัวเลือกที่สองก็คือส่งให้เต็นท์และลานประมูลนะครับผมแต่ว่าที่ผมมาไลฟ์สดให้คุณผู้ชม คุณผู้ฟังดูอ่าดูอยู่นะครับผม ทุกคนเลยนะครับผม คุณจะได้ราคาถูกกว่าเต็นท์นะครับผมดีกว่าซื้อลานประมูลนะครับผมถ้าคุณพี่ซื้อสดนะครับกับผมที่นี่นะครับผมคุณพี่ไม่โดนแวตแม้แต่บาทเดียวนะครับ คุณพี่ไม่โดนแวตแม้แต่บาทเดียว คุณมีใครได้ยินเสียงผมไหมเอ่ย <laughs> อาจจะได้ตะโกนนิดนึงนะครับคุณพี่อ่าคุณพี่ซื้อสดไม่มีแวตแม้แต่บาทเดียวนะครับผมอยู่ที่คุณลูกค้าว่าจะชอบคันไหน สนใจคันไหนสามารถสอบถามได้นะครับผม รถของเรานะครับผมเป็นรถหมดสัญญาเช่าทุกคันเลย ไม่ใช่ลานประมูลไม่ใช่เต็นท์นะครับผมเป็นรถหมดสัญญานะครับคุณพี่ถ้าใครข้องใจสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผม อ่ะในส่วนลูกค้าก็มีเข้ามาดูบ้างนะครับผม ถ้าจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับผมสามารถเข้ามาดูได้นะครับผมสามารถเข้ามาดูได้นะครับที่โกดังโกดังเรามีสองที่สาขาบางนากับสาขาเทพรักษ์นะนะครับคุณพี่ถ้าใครสนใจนะครับผมจะเข้ามาดูรถตัวจริงน้อง พี่ดูในรูปแล้วไม่พอใจอยากเข้ามาดูเม็ดองเม็ดอาร์คน็อตขันต่างๆนะครับคุณพี่สามารถเข้ามาได้เลยนะครับนัดผมล่วงหน้านะครับผมชักชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงนะครับพี่ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงนะครับผมแล้วคุณจะไม่พลาดนะครับเวลาของผม <laughs> เวลาก็ บางทีติดลูกค้าข้างนอกนะครับคุณพี่นะนะครับผมอ่ะไปดูกันเลยดีกว่าว่า รถของเรามันสภาพดีขนาดไหนผมบอกไว้ก่อนนะรถของผมขายตามสภาพนะครับพี่นะขายตามสภาพคุณพี่ซื้อสดไม่โดนแวตแม้แต่บาทเดียวนะครับผมคุณพี่ซื้อสดไม่ไม่โดนแวตแม้แต่บาทเดียวนะครับนะ แบบนี้เลยครับคุณพี่ นะครับ อันนี้เป็นเบอร์ เบอร์ซีเดสเบนซ์ E สามห้าศูนย์ E นะครับผม เป็น plug-in hybrid ปะคันนี้ สภาพสวยๆราคาเร้าๆนะครับคุณพี่ E สามห้าศูนย์นะครับผมผมเปิดราคาให้ได้นะครับคุณพี่นะเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะครับใบสต็อก นะครับใครสนใจเดี๋ยวพาดูข้างในด้วยนะครับคุณพี่นะผมไม่รู้ว่าผมถ้าเป็น แนวนอนมันจะโอเคหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมกดแนวนอนแล้วมันไม่ได้ครับพี่ นะครับต้องขออภัยนะนะครับที่กดแนวนอนไม่ได้นะคุณพี่นะนะครับผม E สามห้าศูนย์ E นะครับผม เดี๋ยวผมดูทำไมไม่มีอ่ะ ในใบสต็อกอ่ามีมีมีนะครับผมคันนี้ป้ายทะเบียน สองศูนย์แปดศูนย์ สองศูนย์แปดสองขออภัยนะครับผมพี่ไหมรู้ไหมว่าคันนี้ไมล์เท่าไหร่ของผมรับประกันนะเป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีตัดต่อกอไมล์ไม่จมน้ำนะครับพี่แต่ว่ารถทุกคันผมรับประกันมีรอยตามการใช้งานทุกคันนะครับผมจะมีมากมีน้อยแล้วแต่คันนะคุณพี่นะขายความตรงไปตรงมาให้กับลูกค้านะครับผม E สามห้าศูนย์ E ปีนะครับผม สิบแปดพี่ปีสองพันสิบแปดครับผมสีดำคันนี้นะครับผม เลขไมล์นะครับผมผมบอก ผมบอกเลยว่าเลขไมล์สวยมากนะครับคันนี้นะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบห้า โลนะครับ อี สามห้าศูนย์ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพี่ไม่มีตัดต่อก็ไม่ไม่จมน้ำถ้าคันไหนชนหนักผมแจ้งชนหนักนะครับ ถ้าคันไหนไม่ชนผมแจ้งว่าไม่ชนนะครับพี่แต่ว่าจะมีรอยตามการใช้งานเป็นเรื่องของปกติของที่นี่นะครับคุณพี่นะนะครับอ่ะมาดูนะครับนี่ รอยตามการใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมราคานะครับผมราคาถูกราคาแล้วมากเต็นท์จับไปขายต่อไปเก็บนิดเก็บหน่อยสามารถเก็บได้นะครับพี่นะนะครับอันนี้มีหนึ่งจุดแล้วนะครับผม อี สามห้าศูนย์ ไมล์ห้าหมื่นกว่านะครับพี่เลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประวัติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช็คศูนย์ได้นะคุณพี่นะเช็คศูนย์ได้นะครับผมอ่ะดูไปเรื่อยๆพี่ดูไปเรื่อยๆนะครับผม อ่ะมีรอยที่สองอยู่ ตรงนี้นะครับ อ่ะรอยที่สองนะครับผมอันนี้คือรอยที่สองนะครับผม บอกเลยว่าราคาถูกราคาเล้านะครับผมคันนี้นะ คันนี้ อ่ะเดี๋ยวผมพาดูภายในนะครับเดี๋ยวผมแจ้งราคานะครับผมเดี๋ยวผมแจ้งราคา ไปได้ อ่ะนะครับแป๊บหนึ่งเซลล์อยู่ข้างในนะครับผมแป๊บหนึ่งเซลล์อยู่ข้างในนะ ผมบอกเลยว่าราคาถูกมากอ่ะเดี๋ยวผมเปิดเลยดีกว่าก่อนที่จะไปดูข้างในเนาะนะครับผมเปิดเลยดีกว่าก่อนที่ไปดูข้างในนะครับผมราคาอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับคุณพี่นะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เช็คศูนย์ได้นะคุณพี่นะฝากกดติดตามช่องเล็กนี้หน่อยนะครับผม เลขไมล์ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบห้าโลนะครับผมเลขไมล์ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสน ห้าหมื่นบาท นะครับ ราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทคุณพี่นะครับผม น่า ป่าป่าจะดูข้างใน <laughs> อ่าไปไปดูนะครับผมไม่ไม่ ดูป่ะ เห็นเลขไมล์ไหม กุญแจไหนอ่ะ พี่เบิกมาเหรอ อ๋อ ขอขอขอ เป็นไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคุณพี่นะเป็นไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เช็คศูนย์ได้นะครับผมเช็คศูนย์ได้ประวัติแท้นะครับผมไม่มีตัดต่อก็ไม่ไม่จมน้ำนะครับผมเป็น ปลั๊กอินไฮบริดนะครับผม อ่าเป็นไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ Mercedes-Benz นะครับนมใหญ่ญี่ปุ่นเด็กนักศึกษามหาลัย พี่สมศักดิ์ไม่เอานะครับพี่อย่างนี้นะครับผม ไม่เอานะครับพี่สมศักดิ์ให้เกียรติเด็กเขาหน่อยนะครับผม ขออนุญาตรายงานนะครับผม เอ่อ นะครับ ขออภัยนะนะครับผมเออถ้าคุณพี่ไม่ดูรถนะครับผมไม่เป็นไรนะคุณพี่นะ คุณพี่ดูรถไม่ไม่สนใจรถไม่เป็นไรพี่อยู่เฉยๆนะครับผมไม่ต้องพิมพ์อะไรนะครับพี่ไม่ต้องเอา เด็กเด็กมามาพูดในไลฟ์สดผมนะ คุณพี่นะนะครับผม เดี๋ยวผมขอดูเลขไมล์หน่อย อืม เป็นไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่เป็นไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมนี่ ไมล์แท้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมเป็นไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบอร์เซเดสเบนซ์ อี สามห้าศูนย์ อี นะครับผม plug-in hybrid นะครับผมไมล์ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบหกโลไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ราคาเล้าๆนะครับผมราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับผมราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ เป็น plug-in hybrid นะคุณพี่นะครับผมรถปีสิบแปดนะครับผม บริษัทเราอาคเนนะครับเป็นคนซื้อสดมานะครับคุณพี่จะได้เล่มไปเลยนะครับผมซื้อสดกันนะนะครับคุณพี่พร้อมรับรถภายในวันเดียวใช้เวลาสามชั่วโมงนะครับผมอ่ะมาดูเบาะนะครับเบาะยังสวยนะครับผมเบาะยังสวยยังไม่มีขาดนะครับผมยังไม่มีขาดไม่มีรอยย่นของตัวเบาะนะครับผมอ่ะมาดูฝั่งคนขับหน่อยนะครับผมปกติแล้วฝั่งคนขับอ่ะ จะ อ่ะฝั่งคนขับนะครับผม อ่ะ นี่อันนี้คือสภาพรถหมดสัญญาเช่านะครับผมบริษัทอาคเนแคปิตอล นะครับ เป็นบริษัทที่ปล่อยรถเช่านะครับรายใหญ่ๆของประเทศนะครับผม คุณลูกค้านะครับที่ผู้ผู้ชมดูอยู่คุณ คุณอาจจะรู้จักนะครับผมบริษัทอาคเนแคปิตอลนะครับผมเป็นบริษัท อ่าลูกของ ไทยเบฟนะครับผมเครือไทยเบฟนะอ่ะ สภาพสภาพเบาะผู้โดยสารนะครับบอกเลยว่าใหม่ เอี่ยม อี สามห้าศูนย์ อี นะครับผม ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับคุณพี่นะนะครับ ยังอยู่เหมือนเดิมราคาแล้วๆหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเท่านั้นนะครับผมหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับผม สวยสภาพดีนะครับผมล้างนิดหน่อยใช้งานได้ต่อนะครับคุณพี่นะ อ่านะครับ plug-in hybrid นะครับผมคันนี้ปลั๊ก ตัวเสียบยังอยู่นะครับผมยังมีอยู่นะนะครับผม รถของเรานะครับผมเป็นรถหมดสัญญาเช่านะครับใครที่เพิ่ง ยังไม่รู้จักผมนะครับผม ยังไม่รู้จักหรือเพิ่งเข้ามาดูนะครับผมเพิ่งเข้ามาดูนะผมขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับผม Dday Cars นะครับผมขายรถหมดสัญญาเช่าบริษัทอาคเนแคปิตอลนะครับ นะ นี่นะครับผมคันนี้บอกเลยถ้าใครอยากได้รถมือสองสภาพดีไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมเช็คศูนย์ได้ประวัติแท้นะครับประวัติจริงนะคุณพี่สามารถติดต่อมาสอบถามได้นะครับผมอ่าสามารถติดต่อมาสอบถามได้นะครับ Mercedes-Benz นะครับผม อ่ะไปดูอีกคันหนึ่งน้องเล็กนะครับผม ซี สอง Mercedes-Benz เหมือนกันนะครับผม ซี สอง ศูนย์ ซี สอง สอง ศูนย์ ดี นะครับผม ซี สอง สอง ศูนย์ ดี นะครับผมคันนี้บอกเลยว่าราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทต่างกัน ห้าหมื่น แต่ว่าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับผม หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก โลนะครับ Mercedes-Benz ซี สอง สอง ศูนย์ ดี นะครับผมคันนี้นะเป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประวัติแท้ประวัติศูนย์แท้ไม่ตัดต่อกอไมล์ไม่จมน้ำนะครับคุณพี่นะใครสนใจนะครับรถคันไหนในไลฟ์สดนี้นะครับผมสามารถติดต่อมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สาม แปด ครับพี่ ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สาม แปด นะครับผม คุณพี่โทรมานะครับผมรับประกันว่ามีรถราคาดีๆราคาถูกๆให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมอ่ะ ซี สอง สอง ศูนย์ ดี อย่างเงี้ยนะครับผม กุญแจสองดอกทุกคันนะครับพี่กุญแจสองดอกทุกคันภายในจะเป็นเบาะหนังนะครับผมสีดำแบบนี้นะครับอ่ะ ราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนเท่านั้นนะครับพี่ราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนเท่านั้นนะครับผม นี่ เป็นรถไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ตัดต่อกอไมล์ไม่จมน้ำนะครับคุณพี่นะนะครับผมไม่ตัดต่อกอไมล์ไม่จมน้ำนะครับราคาถูกราคาดีนะครับผมถ้าเต็นท์มาซื้อเอาไปขายกินกันไปต่อยังได้เลย นะครับ อ่ะเบาะข้างหลังหน่อยนะครับเบาะข้างหลังนะครับ เบาะข้างหลังบอกเลยว่ายังสวยกิ๊บๆอยู่นะครับผม คันนี้วิ่งหนึ่งแสน หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบหกโลนะครับผมคันนี้นะคันนี้นะส่วน อี สามห้าศูนย์ สามห้าศูนย์วิ่ง ห้าหมื่น ห้าหมื่นเจ็ด นะครับผมราคาต่างกันอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับคุณพี่นะราคาต่างกันอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทอันนี้แพงกว่า ห้าหมื่น แต่อันนี้ถูกกว่า ห้าหมื่น นะครับผมหนึ่งล้านหนึ่งแสนถ้วนนะครับผม อี สามห้าศูนย์ นะครับผมหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นนะพี่นะนะครับผมซื้อคุณพี่ซื้อสดไม่มีแวตแม้แต่บาทเดียวนะครับผมคุณพี่ซื้อสดไม่มีแวตแม้แต่บาทเดียวนะครับผมอ่ะ ส่วนรถใหญ่ไปแล้วมาดูแคมรี่ ของแคมรี่กันบ้างนะครับผมแคมรี่ราคา แปดแสน นะครับผมราคาราคาจะตึงหน่อยออติสนะครับผมออติสราคาสี่กว่าๆนะครับผมราคา สี่แสน กว่าๆนะครับผม อันนี้คือโกดังรถหมดสัญญาเช่านะครับผมเนี่ยคือโกดังรถหมดสัญญาเช่าถ้าคุณลูกค้าสนใจคันไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นแคปสี่ประตูนะครับผม Mercedes-Benz Alphard นะครับ เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ หก นะครับผม ถ้าเรามีรถเราขายให้คุณได้นะครับผม คุณลูกค้าได้ราคาถูกราคาดีนะครับ สภาพขายตามสภาพนะ ผมย้ำเน้นย้ำว่าขายตามสภาพทุกคันให้กับคุณลูกค้านะครับ คุณลูกค้าจะเคลมก็ได้ หรือจะใช้ไปก่อนแล้วค่อยเคลมทีหลังก็ได้นะครับ หรือจะให้เคลมก่อนแล้วก็ค่อยรับรถก็ได้นะครับคุณพี่ มีทั้งบริการซื้อสดและจัดไฟแนนซ์นะครับผม มีซื้อสดและจัดไฟแนนซ์ด้วยนะครับผมอ่ะคันนี้จะเป็นเบอร์ C อ่า บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ หก ป่ะคันนี้นะครับผมอ่านะน่าจะเป็น เอ็กซ์ หก อ่าขออภัย เอ็กซ์ สาม เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เอ็กซ์ สาม ราคาอยู่ไหน เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สาม ใครอยากได้ เอ็กซ์ สาม บ้างครับคุณพี่นะครับ เอ็กซ์ สาม มีนะครับ Mercedes-Benz นะครับผมก็มีเหมือนกันนะครับผมใครสนใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สาม แปด นะครับพี่นะนะครับสนใจคันไหนมาเลือกมาชมได้เลยนะครับผม อี สามสิบ เหรอ อ๋อ อันนั้นมัน เอ็กซ์ สามสิบ โดนจองเหรอ เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ สาม น่าจะโดนจองนะครับคุณพี่นะ เอ็กซ์ สาม โดนจองไปแล้วคุณพี่นะนะครับผมจอดอยู่นานเกินนะครับจอดอยู่นานเกิน เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สาม ไปแล้วนะครับผมอ่ะมาดูอีกคันหนึ่งนะครับผม อี สามร้อย ก็มีนะครับผม อี สามร้อย ก็มีนะครับผมแล้วแต่คุณลูกค้าลูกค้าสามารถมาเดินมาเลือกมาชมได้นะครับผมเอาผาดมีนะติดจองหรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจเอาผาดนะครับติดจองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเอาผาดนะเอาผาดมีนะครับผมเอาผาดตอนนี้มีอยู่สองคันนะครับผมลูกค้าเลือกได้ว่าจะเอาคันไหนมาเลือกมาชมได้นะครับผมมาเลือกมาชมเป็นไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่มีตัดต่อกอไมล์นะคุณพี่นะครับผมไม่มีตัดต่อกอไมล์อ่ะมาดูคันนี้หน่อยราคาลงล่วงนะครับเห็นราคาลงล่วงหน่อยไหนเอ่ยเมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆราคาเป็นไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคุณพี่นะเป็นไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์รถทุกคันนะครับผมเช็คศูนย์ได้ประวัติแท้นะครับผมประวัติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะครับคุณพี่นะเป็นประวัติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์คันนี้น่าจะโดนติดจองไปเหมือนกันนะครับผมน่ายังอ่ะติดจองเหรอติดจอง ไม่มีขึ้นนะครับผม ไม่ขึ้นต้องขออภัยนะ ถ้าคันไหนที่ไม่ไม่สามารถให้ราคาได้ก็คือคันนั้นที่ติดจองไปนะคุณพี่นะนะครับผมอ่ะอันนี้คือส่วนในโกดังนะ ถ้าเป็นส่วนข้างนอกมันจะเป็นกระบะแคบนะครับ ถ้าใครสนใจกระบะแคบนะครับ กดหนึ่งให้ผมหน่อย คอมเมนต์หนึ่งให้ผมหน่อยพี่เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ กระบะแคบเริ่มต้น สองแสน กว่า สองแสน ปลายๆเอ้ยสองขอใบสองแสน ต้นๆนะครับ สองแสนสอง สองแสนหนึ่งพัน ก็มีนะครับพี่ถ้าใครสนใจคันไหนนะครับผมถ้าเป็นถ้าพี่พี่สนใจกระบะนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูกดหนึ่งให้ผมหน่อย แต่ถ้าไม่กดหนึ่งนะครับ ไม่อยากดูนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะพี่นะเดี๋ยวผมผมไม่ไปนะครับผมเพราะว่าอากาศข้างนอกมันร้อนนะพี่นะนะครับผม มันร้อนนะครับพี่ ถ้าใครอยากได้รถนะครับกลับบ้านนะครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับผมสามารถติดต่อมาสอบถามได้นะพี่นะรถราคาถูกๆนะครับผม เหมือนรถเหมือนซื้อรถอ่าป้ายแดงนะครับ สภาพของเรานะนะครับ เก็บนิดเก็บหน่อยนะครับผมคุณพี่ใช้งานต่อยาวๆนะครับผมเออ นะนะครับพี่นะ Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู อย่างเงี้ยนะครับผมสามารถมาสอบถามได้นะครับ จะมีอยู่คันหนึ่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับผมเป็นคลาสห้าร้อยนะ ราคามายัง
อ่ะคันนี้เดี๋ยวนกดูให้
ราคามายัง
แบบ
ขอดูแป๊บนึงนะคุณพี่ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ มีอยู่คันเดียวคันนี้แหละ นะ มีอยู่คันเดียวคันนี้ นะครับผม ไม่รู้ว่าราคามายะมาหรือยัง Plug-in Hybrid
เอาไป
เป็น Plug-in Hybrid
ผู้บริหารนะที่หมดสัญญาเช่า
อี สองสองศูนย์ อี เก้าแสนกว่าก็มีเหรอ คันไหนอ่ะ
ต่อซื้อกับนกได้เลยนะคะ
คันไหนเอ่ย
เป็นปีสอง
เออ คันไหนอ่ะ
เป็น ซี สามร้อยนะตัวนี้นะ ซี สามร้อย
อืม อี สองสองศูนย์ อี ปีสิบหกนะคุณพี่นะ ไม่ห้าหมื่นกว่านะครับผม เอ่อ Mercedes-Benz ใครอยากได้รถกับเทศกาลสงกรานต์หรือเจ้าของเต็นท์อยากไปเอาไปขายต่อสามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สาม แปด นะครับพี่นะนะครับ คันนี้เป็น อะไรเอ่ย สวยอะคันนี้นะครับผม ห้าสามศูนย์ ดี อี ขออภัย ห้าสามศูนย์ อี นะครับผม คันนี้นะ บี เอ็ม เอ่อ Mercedes-Benz เอ้ย ขออภัย บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับผม เป็นรถหมดสัญญาเช่านะครับ คันนี้นะครับผม เป็นรถหมดสัญญาเช่า ในไลฟ์สดที่ผมไลฟ์สดอยู่นะ ปัจจุบันนี้นะครับผม คนดูทุกท่านนะครับผม เป็นรถหมดสัญญาเช่านะนะครับ ไม่ใช่เต็นท์นะครับผม ไม่ใช่เต็นท์ ไม่ใช่ลานประมูลนะครับผม เราเป็นต้นสาย เต็นท์และลานประมูลนะคุณพี่นะ นะครับผม อ่ะ ขออนุญาตกลับกล้อง ขออนุญาตลงดีกว่านะครับผม รู้สึกร้อนแหละนะ คุณพี่ เออ Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับผม มีหมดเลยนะครับผม อยากได้รุ่นไหน ผมมีราคาให้นะครับผม ผมมีราคาให้นะนะครับ ขอแค่พี่สอบถามนะครับผม ผมมีคำตอบให้กับทุกคันนะครับผม รถของผมเป็นรถหมดสัญญาเช่าบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับ เป็นรถหมดสัญญาเช่านะครับผม บริษัทอาคเนย์แคปิตอลหรือบริษัท ไอ ดี ดี รถดีเด่นนะครับ มี เอาผาดเบอร์เซเดสเบนซ์ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับมีหมดนะครับมีหมดเลยนะครับแล้วแต่ว่าคุณลูกค้าอยากได้คันไหนนะครับผม ถ้าเป็นพวกกระบะอย่างเงี้ยรีโวกระบะ สองจุดสี่ เจ อย่างเงี้ยนะครับปี สิบหก ขึ้นไปราคา สองแสน อ่า สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับผม สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นพวกคลาสยุโรปนะครับ คลาสยุโรปนี่ก็จะราคาล้านขึ้นนะครับผมล้านขึ้นนะนะครับ C สามร้อย C สามร้อย ราคาล้านสามสามหมื่นนะพี่ อืม C สามร้อย ราคาล้านสาม ล้านสามหมื่นนะครับล้านสามหมื่นนะครับทุนทวนถ้าซื้อสดไม่มีแวตนะแต่ถ้าซื้อ ผ่านไฟแนนซ์มีแวตทุกกรณีนะครับผมอันนี้เป็นเรื่องรู้กันอยู่แล้วเนาะคุณพี่เนาะอ่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับฝากกดติดกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ